สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มาพ้อกันกับน้องน้ำ Channel เด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นจังไดขอมาแล้ว เสียงชัดภาพชัดหรือเปล่าท่านผู้ชม ไม่ได้เจอกันนานหลายวันนะคะ มาเราไปเน็ต วันนี้มาไลฟ์สดนะคะท่านผู้ชม บ่ได้พ้อกันหลายมื้อตั้งแต่หวยออกเนาะค่ะท่านผู้ชม กะยากนำข้าวนำน้ำบ่ทันแล้วข้าวแล้วน้ำอยู่ท่านผู้ชม เพราะว่า เกี่ยวบ่พร้อมกันเนาะค่ะก็มีนาสองทงหนึ่งดอกนาบ่หลายดอกค่ะ กะเฮ็ดได้เฮ็ดไว้พอได้กินเนาะค่ะ กะ ผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะ สวัสดีอีกรอบนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเสียงชัดภาพชัดหรือเปล่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ลองคอมเมนต์มาหน่อยตอนนี้ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลย คนดูก็ไม่ขึ้น นะคะ หรือว่าเน็ตน้องน้ำบ่ดี เนาะค่ะ อ่าคนดูขึ้นแล้ว คนดูขึ้นแล้วเสียงชัดโอเคคอมเมนต์ขึ้นแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ หายหน้าหายตาไปหลายมื้อลืมกันหรอไป <laughs> ไม่ได้เจอไม่ได้เจอนานนะคะลืมกันหรือยังอย่าเพิ่งลืมนะค่ะอย่าเพิ่งลืมเพราะว่าเป็นลูกชาวนาเนาะค่ะธรรมดาล่ะครอบครัวชาวนา ฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวก็ต้องเก็บเกี่ยวก็ยากเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทำนา เป็นครอบครัวระดับปานกลางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินซื้อกินก็แพงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นมีนากะ หมายถึงมีไร่มีนากะเฮ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะพอได้กินเนาะค่ะพอพี่น้องมาหาพอไปหาพี่น้องได้เอาข้าวให้เพิ่นข้าวไหม้ไปตอนไปฝากเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม กะ มื้อนี้เนาะค่ะมาทักทายท่านผู้ชมทุกๆท่านเจียดโตออกมาบอกว่า แม่เดี๋ยวสิมากู้ข้าวซอยเด้อไปถ่ายคลิปก่อน <laughs> ไปถ่ายคลิปไปฝาก เอฟ ซี ก่อนเพิ่นถามหาแล้วเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อกะ สิหวยออกแล้วเนาะค่ะแล้วก็ บอกเลยท่านผู้ชมว่างวดงวดนี้เนี่ย พาท่านผู้ชมขอเน้นๆแต่ละศาลแต่ละสถานที่ทุกหม่องไปเทื่อเดียวไปครั้งเดียวโค้งสุดท้ายขอเน้นๆนะคะท่านผู้ชมกับเมืองเอาดวงไผดวงมั่น ของแบบนี้ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่เชื่อกะต้องเชื่อแต่ว่าน้องน้ำเชื่อแบบนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมนอนลืมกันแล้วไป กะมี อันแม่แม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นโทรโทรไปหาว่าน้องน้ำครอบครัวน้องน้ำเสียไปไสน้องน้ำหายไปไสบ่เห็นลงคลิปเป็นอีหยังหรือเปล่าบ่สบายบ่หรือว่า อะไรยังไงน้องน้ำก็บอกว่า <laughs> น้องน้ำยากข้าวเนาะค่ะเพราะว่าบ้านน้องน้ำเพิ่นสิแบบว่า พ่อเอาข้าวขึ้นเล้าจั่งซี้เพิ่นก็มาซอยพี่น้องล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นมาซอยเอาข้าวขึ้นเล้า มาซอยทางครอบครัวน้องน้ำเนาะค่ะแล้วพ่อเพิ่นเอาเขาขึ้นแล้วเฮาก็ต้องไปซอยเพิ่นจังซี่แหมท่านผู้ชมนั่นก็เลยบ่ทันแล้วเนาะค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน ไปตากแดดตากเขาให้เขามาท่านผู้ชมหน้าเหลี่ยหน้าดำเบิด สาธรชัดค่ะ เห็นคลิปสั้นตากข้าวอยู่ครับ ค่ะก็ลงลงแต่คลิปสั้นล่ะค่ะ บอกบอก เอฟ ซี เนาะว่า อันคันบ่เห็นหน้าแสดงว่าไปตากเขาอยู่ ไปเอาเขาขึ้นเล้าอยู่ โค้งสุดท้ายนะคะ ไปปู่พญาเต่านะคะ แม่สร้อยมณีนะคะ ใครอยากร่วมซื้อของไหว้นะคะ ยินดีนะคะท่านผู้ชมร่วมได้นะคะ ปู่พญาเต่าแม่สร้อยมณีก็สิไปมืออื่นมือฮื้อนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะกะผู้ใดอยากร่วมซื้อของกราบไหว้ซื้อนางรำไหว้ปู่กะยินดีเนาะค่ะเดี๋ยวน้องน้ำสิปักหมุดไว้ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อพาไปขอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะกะ มามื้อนี้ มาผู้เดียวมาแบบฟ้าวๆนะคะ มาแบบรีบๆ เพราะว่าสิได้ไปให้เขาขึ้นเล้าซอยพี่น้องแล้วก็ไปกู้เขาห้องเจ้าของพร้อม เสียงชัดดีครับ อ่าสวัสดีค่ะ พี่ เอฟ ซี จาก ออสเตรเลียนะคะเนาะผู้ใดเข้ามากะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเด้อบ่ได้พ้อหน้ากันโดนบ่แม่นว่าบ่คิดพ้อบ่คิดฮอด เอฟ ซี คิดฮอดอยู่แต่ว่า ยังไปหาบ่ทันได้ <laughs> ยังแบบว่า อันมาถ่ายคลิปให้เบิ่งบ่ทันได้นั่นนะท่านผู้ชมเพราะว่าบ่ว่างเนาะค่ะมื้อนี้พ่อกับแม่ก็บ่บ่ทันได้มาถ่ายคลิปเลยบ่ทันได้ไปถ่ายคลิปเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ว่าแต่ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะค่ะขอให้เข้าใจกันก็พอแล้ว มื้อนี้ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามาผู้เดียว โอ้ยลม เพราะว่ามาผู้เดียวก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วก็เลยมา ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเสียงธนูวาว ได้ยินบ่บุเข้าไปในกล่องบ่บุแต่ว่าเสียงลมนี่ คงสิได้ยิน กันแท้แน่นอนเนาะค่ะมื้อนี้คัน คำบอกคำจาอันใดบ่ถูกบ่ต้องบ่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ลมมากนะคะ ลมแห้ง ป่ะท่านผู้ชม ทักทายกันพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวสิพา ไปหาแม่เนาะค่ะ หุ่นตะเว้นกับกำลังสิตกดิน อ่ะ วันนี้มาแบบรีบๆนะคะ แต่ละหม่องแต่ละสถานที่ไปทีเดียวเลย ขอเน้นๆเลยเนาะค่ะ ยามกลางคืนยามกลางเว้นขันเพิ่นสิให้เพิ่นให้คือเก่าท่านผู้ชม เสียงลมแรงใช่ไหมคะเสียงลมแรงเพราะว่าลมแรงนะคะ นี่ ไม่ลูบแป้งค่ะขอเลขธูปอย่างเดียวเน้นๆเลยนะคะ บ่ลูบแป้ง นะคะ วันนี้ไม่ลูบแป้งนะคะขอเลขธูปอย่างเดียวพอ นะคะแม่ตะเคียนวรรณมณี เฮ้ยท่านผู้ชมพูดนะ พูดนะ ลม แต่ว่าเดี๋ยวเด้อเอาต้นไม้ ตามดีก่อนผู้ใดเอื้อเนี่ยมาหมัดใส่คือแท้ นาด้านหลังก็เกี่ยวหมดแล้วนะคะนั่น นาด้านหลังก็เกี่ยวหมดแล้ว เนาะอันนั้นอันนี้คือของไหว้ที่น้องน้ำเตรียมมาไหว้แม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะท่านผู้ชม มาผู้เดียวคือเตรียมของไว้เลยเนาะค่ะ <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะคะ คิดฮอดคิดถึงกันบ่น้อท่านผู้ชมบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ ท่านผู้ชมถามหาแหน่บ่น้อ ยากท่านผู้ชมแต่ปานนี้ก็บ่ทันแล้วเด้อค่ะบ่ทันเอาเข้าขึ้นเล้าแล้ว สร้างเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ มื้อนี้วันหยังวันจันทร์เนาะค่ะ วันนี้วันจันทร์ วันนี้น้องน้ำมาขอต่องวดมาขอโค้งสุดท้ายนะคะตามต่องวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแต่วันนี้มันตรงกับวันจันทร์นะท่านผู้ชมถ้าใครที่อยากเอาไปเสี่ยงโชคตำลาว ก็ ตามอัธยาศัยเลยนะคะคิดฮอดคือการคิดถึง คิดฮอดคือเก่าจากวันนี้ขอให้ปังๆค่ะเดี๋ยวขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมากนะคะน้องน้ำกะ โอ้ยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อท่านผู้ชมกะคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนคือกันเนาะค่ะอันนี้บ่ได้เว้าแบบว่าแค่ลมปากเลยท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาเคยไปถ่ายคลิปเคยไปแบบว่าหาแนวทางให้เพิ่นเนาะ กะคิดว่า เอฟ ซี เพิ่นสิถามหาอยู่แล้วเนาะค่ะมา เดี๋ยว ไปตั้งกล่องก่อน ในระหว่างไหว้แม่นะคะน้องน้ำจะไม่ได้ ไม่เห็นคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะ น้องน้ำจะตั้งกล้องไว้นะคะ ภาวนาว่ากล้องข่อยอย่าล่ม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ล่มลมแฮงค่ะกะดอ พู้นน่ะ ลมมากท่านผู้ชม ยืย ไป ไปไหว้ มาท่านผู้ชมต่างประเทศต่างจังหวัดทางไกลนะคะมาตั้งจิตอธิษฐาน บอกกล่าวแม่ไปนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ขอเลขธูปอย่างเดียวแล้วนี่ ล่มเนาะค่ะ จะล้มไหม <laughs> กล้องจะล้มไหมกล้องนะ อยู่กลางธงเนาะค่ะ มันล่มธรรมดาแหละ อยู่กลางธง มื้อนี้มาแบบ ถ้าของก็เตรียมไว้เนาะท่านผู้ชมคิดเอาฝ่าบ่ มาท่านผู้ชมคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ มาไหว้แม่ตะเคียน วรรณมณีไปพร้อมกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ แม่ตะเคียนวรรณมณี มื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel พร้อมด้วยลูกหลานแม่ทางไกลทางไกลทางต่างประเทศ ผู้ที่เพิ่นมีจิตใจศรัทธาแม่ด้วยใจจริง มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาแม่เด้อแม่เด้อ ซื้อผลไม้มาไหว้แม่ มีบักพร้าวน้ำหอม บักส้ม สับปะรด ลูกพลับ น้ำแดง น้ำ น้ำเปล่า มาไหว้แม่เด้อแม่ เอา ว่าแล้วลืมหยัง เอาเทียนออกมาไว้ อุ้ย เอาเทียนออกมาไว้ท่านผู้ชม แต่ว่า ว่าสิหยิบอันดอกไม้ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตบาดคำเด้อแม่เด้อ ลูกหลานลืมหยิบอันดอกไม้ ขออนุญาตบาดคำเด้อแม่เด้อ อันใดเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องแม่ก็อย่าให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ ผู้เกิดได้ใหญ่รุ่นบ่ฮู้ภาษีภาษาอิหยัง มาหาแม่ก็มาขอโชคขอแนวทางไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เพิ่นรับชมคลิปอยู่ในตอนนี้ มื้อนี้ลูกหลานก็ขอเน้นๆเลขธูปอย่างเดียว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงๆ ของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อแม่ งวดที่แล้วแม่ก็ให้เลขธูปเข้าสามเจ็ดเนาะค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ลูกหลานแม่ลางท่านเพิ่นก็บ่มีดวงบ่ได้โชคนำงวดนี้ก็ขอให้แม่เปิดโชคเปิดดวงเปิดการเงินเปิดชีวิตให้เพิ่นเฮงๆปังๆโชคดีดวงดีต้อนรับสิปีใหม่แล้วก็ให้เพิ่นโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำเด้อแม่เด้อเลขธูปมื้อนี้ลูกหลานก็สิเสี่ยงหลังจากบอกกล่าวแม่แล้วให้แม่เมตตาสงสารลูกหลานเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยชีวิตเจริญรุ่งเรืองบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนเฮงๆปังๆเด้อสาธุสาธุสาธุออกมาแล้วท่านผู้ชมเลขธูปจุดเลยนะคะนี่เลขธูปนะคะมันล่มท่านผู้ชมอยู่กลางธงเอาปักก่อนซะเดี๋ยวเราดูเลขธูปนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอดูเลขธูปด้วยกัน มื้อนี้เอารถกระบะมาเนาะค่ะ ห้าหนึ่งห้าสามนะคะ ทะเบียนรถ ห้าหนึ่งห้าสาม บรรยากาศตอนเย็นนะคะ อันนี้เพิ่น เพิ่นนั่นสูบน้ำออกจากนาตอนเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ ตอนเกี่ยวข้าวน้ำหลาย ลมแรง แป้งบ่รูปซองเมืองได้บ่ได้ค่ะ ไปซองเมืองเนาะ เอา เอาเป็นด้านหลังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นด้านหลังก็แล้วกัน เดี๋ยวน้องน้ำไปซองเมืองให้ ไปส่องเมืองนะคะ ส่องเมือง หาเทื่อพ้อเลขดีนะคะ เพื่อพ้อเลขดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใครจะไปรู้ สิส่องเมืองหม่องใดล่ะมันมีหลายจุดซะเหลือเกิน <laughs> อ้าว มาทางนี้เห็นเห็นน่ะบัดนี้ ผู้ใดเห็นเป็นหยังก็สร้าง เห็นเลขสองแล้วก่อนหมู่อันนี้เห็นเป็นเลขสองนี่ค่ะ สองหกเจ็ด อันนี้เป็นเลขเจ็ด เนี่ยมันตรงมือตรงมือซ้ำนี่ถึงเห็น อันนี้เป็นเลขสอง อันนี้เป็นเลขหก อันนี้เป็นเลขเจ็ด ที่น้องน้ำเห็นนะ สองหกเจ็ด นี่เจ็ดมันสีเฉียงเฉียงนี่ เจ็ดมากสิ นี่ สองหกเจ็ด เห็นบ่คือกันเด้อค่ะแต่ละคน สองเจ็ดก็ได้เลยเพราะว่า เพราะว่าเลขหกมันจางๆสองหกเจ็ดนี่เลขเจ็ดเห็นบ่คือกันเนาะค่ะ เห็นบ่คือกันดอกสามสองจ้า อืมสามสองนี่ข้างบนสามบ่ค่ะ ข้างล่างสองบ่ถ่ายขึ้นไปข้างบน ตรงไหนคะ ตรงนี้บ่ ตรงนี้เหรอคะ มีสองจุดหมองนี้ ลงมาอีก ตรงไหน อ่ะซ้ำนี่แหละป่ะค่ะ ตรงนี้เห็นไหมมึงเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะคะน้องน้ำให้เป็นสองเจ็ดสองหกเจ็ดเด้อท่านผู้ชม ใกล้อีกนิด ตรงนี้หรือเปล่า แคปไว้นะคะ ถ้าดูไม่ทันนะคะ ถ้าดูไม่ทันแคปไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่ะ เพราะว่าหนูจะพาไปดูไลฟ์เอ้ยไปดูเลขธูปนะคะ อึบ ไปเมืองเลขธูปค่ะ เลขธูปไหม้หมดแล้ว เลขธูปนะคะ แม่ตะเคียนวรรณมณี ให้ตรงๆเด้อแม่เด้องวดนี้ขันเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางขามโค้งต่างประเทศมื้อนี้กะขอให้เพิ่นได้โชคเพิ่นสิได้ร่วมซื้อของกราบไหว้เด้อแม่เด้อเลขธูปสามห้าสองสามห้าสองคือบาชัดสามห้าสองนะคะท่านผู้ชมเลขธูปของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่าน ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางอุ้ยอุ้ยลม ลมเลขธูปขยับเลย ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเกือบไม่ทันไลฟ์สดสามหาสองเด้อท่านผู้ชมเลขธูปอ่ะตามนั้นนะคะส่วนปู่พญาเต่าแล้วก็แม่สร้อยมณีปู่ขุนหาญเดี๋ยวน้องน้ำไปให้นะคะท่านผู้ชมเนาะมาไม่มืดดีค่ะใช่ค่ะโอเคนะคะท่านผู้ชมใครอยากร่วมซื้อของกราบไหว้นะคะก็สามารถร่วมได้นะคะท่านผู้ชมเนาะน้องน้ำยินดีเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกันทุกๆคนเด้อค่ะมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนไปกู้เขาก่อนเนาะค่ะบ่แม่นปานนี้เพิ่นกู้เบิดแล้วบ่ <laughs> เนาะท่านผู้ชมยากเวียกยากงานอยู่เนาะค่ะดูแล้วนะคะเลขธูปเมื่อกี้สามห้าสองนะคะสามห้าสองเลขธูปเลขธูปนะคะสามห้าสอง เลขบัญชีนะคะ จดไว้นะคะ จดไว้เด้อ จดไว้นะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ ธนาคารกรุงไทย หกเจ็ดหกสี่ สองแปดแปด สามเก้าเก้า กานต์ทิตาดวงจันทร์นะคะ โอนบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ทันไหมคะ คุณณลีรัตน์ คุณณลีรัตน์ทันหรือเปล่า ธนาคารกรุงไทย หกเจ็ดหกสี่ สองแปดแปด สามเก้าเก้า นะคะ กานต์ทิตาดวงจันทร์ เดี๋ยวลงไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวน้องน้ำปักหมุดไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่า หมายเลขบัญชีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ทันค่ะ โอเคค่ะ นะคะ วันนี้ ขอตัว ลาพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอกลับบ้านก่อน โชคดีกันทุกๆท่านนะคะ ถ้าใครจะ ข้ามโขงข้ามต่างประเทศนะคะ วันนี้ โชคดี เฮงๆปังๆ เลขแตกสามตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ